สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
คือผมมีความสงสัยมานานแล้วครับว่า
ว่า
ในโต๊ะหมู่บูชาเนี่ย
ครับ
มัน จะมีดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วมันจะมีเทียนเนี่ยสอ
เทียนสองเล่ม
งเล่มแล้วธูปสามดอก
ครับ
ครับผมเมื่อก่อนผมเคยเรียนมาแต่ตอนนี้ผมลืมความหมายมันไปหมดแล้วครับว่าในทางพุทธศาสนามันเป็นการบูชาหรือว่ามีความหมายอะไรยังไงครับ
สื่อถึงอะไรครับ
ใช่ไหมครับ
เอาคำถามแรกก่อนเรื่องดอกไม้ครับ ดอกไม้ท่านเปรียบเหมือนกับพระสงฆ์ครับ พระสงฆ์ได้มีที่มาต่างๆเช่นมาจากคนรวยคนยากคนจนแต่เมื่อเอามาใส่ในแจกัน แจกันนั้นเปรียบเหมือนศาสนาของเราเนี่ยศาสนาพุทธ ก็สวยเหมือนกัน ใช้ดอกไม้เนี่ยอยู่ในที่เดียวกันสวยเหมือนกัน เหมือนกับคนเรามาต่างพื้นที่เนี่ยเมื่อมาเป็นพระแล้วเนี่ยมันก็เป็นพระเหมือนกันหมดเลยโดยไม่มีแยกว่าสูงต่ำดำขาวอะไรนะครับดอกไม้ คำถามที่สองก็คือ ธูปเนี่ยใช้บูชาคุณของพระพุทธเจ้าสามประการ ประการแรกคือพระวิสุทธิคุณความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องสมอง อย่างที่สองพระปัญญาคุณที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อย่างที่สามคือพระมหากรุณาธิคุณเมื่อรู้แล้วตรัสรู้แล้วเอามาบอกต่อนะครับบูชาคุณของพระพุทธเจ้าสามประการครับ
อืม
นี่คือความหมายของคำว่าธูปสามดอก
ครับ
ส่วนเทียนสองเล่มเนี่ย เปรียบเหมือนกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ไฟเมื่อเอาไปใส่ในที่มืดก็สว่าง ใจของคนเราเหมือนกันครับมันไม่ได้สว่างอยู่ตลอดเวลามันก็มีช่วงจังหวะเวลาที่มืด ยกตัวอย่างเช่นวันใดที่เราท้อแท้สิ้นหวังก็หมายความว่าใจเรามืดใช่ไหมครับ เราจะทำยังไงให้ใจเราสว่างเราก็ต้องใช้ธรรมะเข้าไป ก็คือใช้แสงเทียนส่องสว่างไปที่ใจ
อืม
ท่านจึงบอกว่าแสงเทียนส่องสว่างกลางมืดมิด สว่างจิตด้วยแสงธรรมอันล้ำค่า แสงเทียนส่องสว่างแค่ดวงตา แสงปัญญาสว่างล้ำต้องใช้ธรรมส่องใจนี่คือความหมายนะครับ
ครับเป็นแสงสว่างแห่งปัญญาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เปรียบเหมือนปัญญาธรรมะของพระพุทธเจ้า
วันนี้ ผมเคยเรียนมา นานแล้วแล้วมันก็ลืมไปจำพูดไม่ได้เลยครับต้องขอบคุณ
ครับ ครับครับ
อาจารย์ครับผมครับวันนี้ได้ จำได้ละทีนี้จำได้ละ ครับขอบคุณครับ
ครับ